ขนศพข้ามจังหวัด วัดราษฎร์ประคองธรรม สวดศพพร้อมกัน หก ราย ขาดแคลนน้ำมันที่ใช้เผาศพ เผาต่อเนื่องวันละ เจ็ด ราย ไม่พัก หวั่นเมรุแตกอีกรอบ ที่วัดราษฎร์ประคองธรรม ตำบลเสาธงหิน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ทางวัดได้นำรถของมูลนิธิสยามนนทบุรี ในโครงการบ้านหลังสุดท้าย เดินทางไปรับร่างผู้เสียชีวิต ทั้งหมด หก รายด้วยกัน ซึ่งในวันนี้รถของมูลนิธิได้เดินทางไปรับศพที่โรงพยาบาลบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หนึ่ง ราย โรงพยาบาลบางละมุง จังหวัดชลบุรี หนึ่ง ราย โรงพยาบาลราชวิถี หนึ่ง ราย โรงพยาบาลสิรินธร หนึ่ง ราย สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ปทุมธานี หนึ่ง ราย และกรณีเสียชีวิตภายในที่พักในจังหวัดนนทบุรีอีกหนึ่งราย ซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ยากไร้และครอบครัวยากจน ไม่มีเงินจ่ายค่าทำศพ และทำพิธีกรรมทางศาสนารวมไปถึงมีความลำบากในเรื่องของการเดินทางมาร่วมทำพิธีศพ ทั้งนี้ที่ผ่านมาทางวัดราษฎร์ประคองธรรมได้เผาศพอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ได้พักเมรุตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา หวั่นเมรุชำรุดและเสียอีก หลังจากที่เมรุเผาศพเคยแตกมาแล้ว อีกทั้งตอนนี้ยังขาดแคลนน้ำมันที่ใช้เผาศพและผ้าห่อศพอีกด้วยค่ะ นายไพรัตน์สุดทูปหรือพี่แป๊ะไวยาวัจกร วัดราษฎร์ประคองธรรมได้กล่าวว่าในวันนี้ทางวัดได้ทำการรับศพผู้ยากไร้มาทำพิธีทางศาสนา มีทั้งไปรับที่โรงพยาบาลบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โรงพยาบาลบางละมุงจังหวัดชลบุรี โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลสิรินธร สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ปทุมธานี และผู้เสียชีวิตภายในที่พักอาศัยจังหวัดนนทบุรี รวมทั้งหมด เจ็ด ราย วันนี้ได้ตั้งศพผู้เสียชีวิตทั้ง หก ราย ไว้บนศาลาและอีกหนึ่งราย เสียชีวิตมาแล้ว สาม วัน ไม่สามารถนำศพขึ้นมาไว้บนศาลาได้ จึงได้ตั้งศพไว้บริเวณเตาเผาด้านล่าง โดยทั้งหมดนี้มีปัญหาติดขัดในเรื่องของการทำพิธีทางศาสนา ซึ่งตนได้อธิบายให้ทุกคนที่มาในวันนี้ได้เข้าใจ ทุกคนมีความทุกข์ยากอยู่แล้ว และทุกคนมารวมกันที่นี่ เพื่อผ่านช่วงเวลาดังกล่าวไปด้วยกัน ซึ่งศพที่ทางวัดไปรับที่ประจวบคีรีขันธ์ก็ค่อนข้างน่าตกใจ เพราะว่าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน แต่ทางคู่กรณีก็ไม่มีเงินที่จะช่วยเหลือในการทำศพเช่นกัน คือทางครอบครัวผู้เสียชีวิตก็ไม่มีเงิน คู่กรณีก็ไม่มีเงิน ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยประสานทางวัดเพื่อขอความช่วยเหลือมา นายไพรัตน์ได้กล่าวต่ออีกว่าทุกวันนี้ทางวัดรับศพมาทำพิธีตามศาสนาวันละ ห้าถึงหก ราย และเผาต่อเนื่องทุกวัน โดยแทบจะไม่ได้พักเมรุเลย อย่างเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาทางวัดเผาศพไปแล้ว เจ็ดสิบ ราย และเดือนมิถุนายนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงตอนนี้เผาไปแล้ว ห้าสิบ ศพ โครงการบ้านหลังสุดท้ายที่ทางวัดราษฎร์ประคองธรรมดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง หลายปีก็ยังทำต่อไปเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน แต่ก็มีอุปสรรคในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ในการเผาศพ ซึ่งในการเผาแต่ละครั้งต้องใช้น้ำมัน หกสิบถึงเจ็ดสิบ ลิตร อย่างเมื่อวานซื้อน้ำมันมา หกร้อย ลิตร ก็คิดว่าจะใช้ได้ประมาณ สิบ ศพ แต่วันนี้ก็น่าจะหมดแล้ว เพราะมีศพรอเผาอยู่บนศาลาอีก เจ็ด ศพ และในวันพรุ่งนี้ก็ยังมีศพที่ทางวัดจะต้องเดินทางไปรับอีก ในเรื่องของโลงศพและผ้าห่อศพตอนนี้ก็ค่อนข้างขาดแคลน เรียกได้ว่าตอนนี้มีพอใช้เพราะไม่เคยมีเก็บสำรองไว้ ส่วนเมรุเผาศพก็ค่อนข้างกังวล เพราะมีการเผาต่อเนื่องแบบนี้ทุกวันวันละ หกถึงเจ็ด ศพ ทำให้ไม่มีเวลาได้พักเมรุกลัวว่าเมรุจะเสียหายหรือแตกเหมือนเมื่อก่อนอีก ทางด้านนางสุนีอายุ หกสิบ ปีได้เล่าว่า ตนได้ติดต่อมาที่วัดเพื่อขอความช่วยเหลือในเรื่องของการนำศพมาทำพิธีทางศาสนา ซึ่งศพดังกล่าวตนไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวและไม่ใช่ญาติกัน แต่ลูกชายเคยทำงานด้วยกันมา ก่อนที่ลูกชายตนจะออกจากงาน พอมารู้ว่าเขาเสียชีวิตและเขาไม่มีญาติ ตนจึงเดินทางไปที่โรงพยาบาล แต่ทางโรงพยาบาลได้บอกว่า ถ้าไม่มีญาติมารับศพ ทางโรงพยาบาลจะนำศพส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อฝังเป็นศพไร้ญาติ ตนรู้สึกสงสารจึงโทรมาที่วัด เพื่อขอความช่วยเหลือ หลังจากที่วัดดำเนินการให้และนำร่างมาทำพิธีทางศาสนาที่วัด ตนก็รู้สึกดีใจที่ยังมีโครงการดีๆแบบนี้อยู่ ซึ่งเมื่อก่อนตนไม่คิดว่าจะมีวัดที่รับทำพิธีทางศาสนา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ จนกระทั่งมาเจอที่นี่ ก่อนหน้านี้ตนเคยช่วยบริจาคเงินให้ทางวัด ตามกำลังศรัทธา เพราะคิดว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน จนกระทั่งมาพบกับตัวเอง ในวันนี้ตนจึงได้เดินทางมาจากกรุงเทพ เพื่อมาส่งศพผู้เสียชีวิต เพราะไม่มีญาติมาร่วมทำพิธีเลยค่ะ
นี้นะครับที่เราจัดเตรียมไว้ตรงนี้ทั้งหมดหกร่างด้วยกันนะครับก็จะมีร่างจากจังหวัดประจวบนะครับโรงพยาบาลบางสะพานมีร่างจากโรงพยาบาลชลบุรีนะครับมีร่างจากโรงพยาบาลราชวิถีนะครับแล้วก็มีโรงพยาบาลสถาบันนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็รวมถึงเสียชีวิตภายในบ้านซอยสามัคคีแล้วก็เสียชีวิตภายในบ้านซอยวัดพระเงิน นับตรงนี้ได้ประมาณเจ็ดศพแต่ก็ที่จัดเรียงไว้ตรงนี้หกแต่ว่าด้านหลังเราเนี่ยที่เราคุยกันอยู่มีอีกหนึ่งศพที่เขาเสียมาสามวันแล้วก็ไม่สามารถที่จะ อยู่ในห้องนี้ได้ต้องมาอยู่รอในห้องเผาศพครับ
อ๋อครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้เป็นศพของผู้ยากไร้ไม่มีเงินหมดเลยใช่ไหมพี่
เราจะใช้คำว่าเขาติดขัดแล้วกันวันนี้เขาติดขัดเขาไม่สามารถที่จะประกอบพิธีทางศาสนาแบบปกติได้นะครับแต่ว่าด้วยโครงการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจัดตั้งขึ้นมา ก็วันนี้แหละครับที่เราได้เห็นภาพชัดๆแล้วว่าเขามารวมกัน
อืม
เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีความทุกข์มีความเศร้าผมก็ไปอธิบายให้ญาติเขาฟังนะครับว่าทำไมถึงต้องเห็นภาพแบบวันนี้เพราะว่าทุกคนเศร้าเหมือนกันทุกคนมีความทุกข์แล้วก็เรามารวมกันที่นี่เพื่อจะทำให้ทุกอย่างมันผ่านไปได้ทุกคนเขาก็เข้าใจเรานะครับ
ครับ อืมครับเห็นว่าทางทางวัดเนี่ยได้ส่งรถเนี่ยไปรับถึงประจวบเลยเหรอครับพี่
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ เคสนี้ก็น่าตกใจผมรับสายประมาณว่าคนที่โทรเข้ามาหาผมให้ไปช่วยเหลือผู้เสียชีวิตเรียกว่าคือคนที่ขับรถชน
ครับ ครับ
ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็ต่างคนต่างเรียกว่าไม่มี
อืม
นะครับโดยการคือคนชนเขาก็ต้องดูแลถูกไหมครับเรื่องการทำศพทำอะไรเขาก็หมดหนทางจริงๆเขาก็ปรึกษากันแล้วว่าไม่มีที่ไปไม่มีทางออกเขาเลยมาบอกให้เราเนี่ยไปรับที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์
ครับ
เพื่อที่จะนำศพกลับมาก็คิดว่าได้สักชั่วโมงหนึ่งศพก็น่าจะมาถึงแล้วครับ
อื
ครับครับ
มครับตอนนี้ทางวัดก็ยังมีโครงการดำเนินโครงการนี้ต่อไปใช่ไหมพี่
โครงการนี้เราทำมาตลอดแล้วก็จะทำต่อไปแต่ก็อย่างที่บอกทุกครั้งก็คือเรื่องของ
ครับ
เรียกว่าอุปสรรคคือเรื่องของน้ำมันน้ำมันเชื้อเพลิงที่จะใช้เผาศพ
อืม
ซึ่งตัวเนี้ยอย่างเมื่อวานซื้อมาหกร้อยลิตรแล้วก็กะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ได้ประมาณสักสิบศพแต่กลายเป็นว่าเมื่อวานซื้อมาหกร้อยวันนี้จะหมด
อืม
เพราะหลังจากสวดอภิธรรมเราก็ต้องฌาปนกิจ
ครับ
ซึ่งทำให้อะไรมันก็ไม่พอครับ ก็ปัญหาเรื่อง โลงศพอันนี้ก็ยังพอแก้ได้ก็ญาติโยมก็ยังทำบุญเข้ามาอยู่นะครับแล้วก็เรื่องบุคลากรที่มีความอ่อนล้าเพราะว่าในแต่ละวันแทบจะไม่ได้พักผ่อนกันเลยพอกลับบ้านไปก็นึกว่าวันนี้จะจบแล้วก็กลายเป็นไม่จบอย่างเมื่อคืนก็กลับบ้านตีหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วก็มีโทรเข้ามาว่ามีผู้เสียชีวิตอีกสองเคสเราก็ เรานอนไม่ได้นะครับเพราะว่าคนที่เขามีความทุกข์เขาก็นอนไม่ได้เราก็ต้องไปช่วยเขา
ครับ
เนี่ยครับคือสิ่งที่หลวงพ่อท่านสั่งตลอดว่าถ้าใครมีทุกข์ให้ไปช่วยเขา ครับ
อืมครับสุดท้ายฝากพี่แป๊ะเอ่อ ถึงโครงการบ้านหลังสุดท้ายหน่อยครับพี่
ครับโครงการบ้านหลังสุดท้ายนะครับวัดราชประคองธรรมเรามีความยินดีนะครับที่จะได้ช่วยเหลือคนที่มีความทุกข์ ถ้าใครไปพบเจอนะครับคนที่เสียชีวิตและไม่มีเงินทำศพให้ติดต่อมาที่วัดราชประคองธรรมนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง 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 หก ห้า หก ติดต่อมาครับและเราจะ รับความทุกข์ของท่านเป็นความทุกข์ของเราแล้วเราจะช่วยกันให้ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ไม่ใช่เฉพาะที่จังหวัดนนทบุรีใช่ไหมพี่ทั่วประเทศไทยเลยถ้าเกิดได้รับความทุกข์หรือว่าไม่ติดติดปัญหาติดขัดเรื่องอะไรก็ทางวัดพร้อมจะส่งรถไปรับเลยใช่ไหมพี่
ครับถ้าในช่วงที่เขาเรียกว่าไม่ไกลมากแล้วเราคิดว่าเจ้าหน้าที่ของเราไหวแต่ตอนนี้เราเป็นห่วงเจ้าหน้าที่เรามากกว่าที่จะต้องเดินทางไกลแล้วต้องกลับมาเจองานหนักๆที่ว่ากลัวจะ เรียกว่าจะป่วยจะไม่สบายกันเราก็ต้องพยายามรักษาทรัพยากรที่เรามีอยู่ให้ดีที่สุดครับ
ครับ
แต่ตอนนี้ในส่วนของน้ำมันกับโลงศพเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ที่ว่าใช้ไปบอกโยมไปว่าวันนี้พอวันนี้ไม่พอ ทุกอย่างที่ได้มาไม่มีคำว่าเหลือไม่มีคำว่ามันเกินพอดีทุกวันนี้แค่พอดีนะเราดีใจนะครับน้ำมันอย่างที่บอกมันคือเส้นเลือดใหญ่ ถ้าไม่มีน้ำมันเผาศพโครงการนี้ไปไม่ได้ คือรับศพได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับรับศพมาได้แต่มันไม่สามารถที่จะไปในขั้นตอนการฌาปนกิจได้ ก็ฝากทุกท่านนะครับที่ได้รับชมนะครับคลิปนี้เราเราอยากจะได้ไม่ใช่ว่าเราอยากจะมีเราอยากจะได้น้ำใจของท่านเนี่ยไปมอบให้กับคนที่เขามีทุกข์คนที่เขาไม่มีเงินทำศพที่เขาต้องนอนร้องไห้สองวันสามวันเพราะว่าเขาหาที่ทำศพไม่ได้พอมาที่เราเราก็อยากช่วยเขาแต่ว่าบางทีมันติดฮะเรื่องของน้ำมันเผาศพที่มันไม่พอจริงๆครับ ประมาณหกสิบ
หกสิบลิตรต่อต่อหนึ่งศพ
ตอนหนึ่งศพใช่
อันนี้คืออันนี้คือสภาพแบบปกติใช่ไหมพี่ไม่ได้แบบอ้วนๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่แต่ว่าถ้าขนาดไซส์ใหญ่ก็ต้องเพิ่มน้ำมันครับพี่
จริงๆผอมเนี่ยใช้น้ำมันมาก
ผอม บริการทั้งหมดเองหมดเลย
อ๋อไม่ คนซักรีดที่อยู่อ่าแต่ว่าให้ลูกชายเป็นคนไปเอาศพมาประสานงานกับวัดเนี่ยแหละก็เลยจะไม่มาด้วยก็ไม่ได้เนาะ
ซักรีด
ทำแล้ว
เราก็สงสารเขาอะเนาะ
ใช่เพราะเขาเคยไป เวลาติดรถไปลูกชายเวลาทำงานวันเดียวกันแต่คนละแผนกคนละ สาขานะเขาก็จะมานอนแล้วมาขอกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่พอประสานทางวัดราชมาแล้วเนี่ยแล้วมีการดำเนินการแบบเป็นไงบ้างครับ
ก็คือดีมากโครงการนี้ดีมากเลยเพราะบางครั้งนะคนเราเจ็บไข้ ยามฉุกเฉินเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเอาเงินที่ไหนญาติพี่น้องเราอยู่ต่างจังหวัด
ครับ
พี่ถึงเวลาเขาให้บริจาคตามในเฟซพี่สิบบาทเก้าบาทห้าบาทสามบาทพี่จะต้องโอนตลอด เนี่ยพี่ถึงว่าดีแล้วพี่ก็แนมเบอร์ทางวัดไว้เลยเผื่อยามฉุกเฉินเราไม่รู้ว่าอนาคตเราจะเป็นยังไง
ครับ
พี่ถึงมีเบอร์ติดต่อ ไว้ในโทรศัพท์พี่สามเครื่องพี่ก็จำไว้แล้วเพราะพี่เป็นคนต่างจังหวัดนะแต่พี่ก็
นี่เดินทางมาจากไหนครับเนี่ย
พี่อยู่หมู่บ้านนักกีฬา
ที่ไหนครับ
ที่บางกะปินะอ่า
บางกะปิ นี่มาจากบางกะปิเลย
อ่าแล้วก็โรงพยาบาลสิรินธรก็อยู่ และ อ่าอยู่อะไรอ่ะ อ่อนนุช เนี่ยไปช่วยเนี่ยช่วยจริงๆเลยอ่ะ
ครับ
ถาม
ก็คือเดินทางจากบางกะปิที่กรุงเทพนะมามาร่วมงานศพของคนนี้โดยเฉพาะเลย
อ่า อ่า มาส่งแต่ถ้าว่าจะไว้อีกคืนก็ ลำบากเนาะ
ครับ
เชิญทั้งห้าท่านด้วยความเคารพครับจุดธูปครับ มะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปาโม ธัมมังนัมสสามิ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงนักขณทายะเตสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามยะเตสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ปยากตาธรรมาคตเมธรรมากุศลสหคตังญาณสัมปโยตังโลปา ทาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาเยนังวา คันโต สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเต ยะถาวาริวหาปุราปริเปตานังอุปกัปปติ สังกปา จันโทปนารโส ทินาเทนาสังฆังติโส
บางกะปิ
อ๋อ อยู่บางนั่นนะ แล้วใครเสียล่ะนี่ใครเสีย
อ๋อนี่น้องชายเขาครับ
น้องชายนะ
พี่สาวอยู่เมืองกาญ
อ๋อ อยู่เมืองกาญ โหคนละที่เลยนะ เออ อยู่เมืองกาญอยู่แถวไหนอ่ะ
วัดปราสาทวังสิงห์เนี่ย
อ๋อ อย่าไปท้อมันนะ สู้ชีวิตนะ แล้วก็ เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยว ที่วัดเราอ่ะ ไปเจอที่ไหนก็แนะนำ เออ อยู่บางใหญ่ดีละ มาร่วมกันไป
ไปตรงโน้นอีก
ไปโชคดีนะ เออเออ
เออ
ไป ไป เดี๋ยวได้เผากัน นี่เผาเราเผาเลยหรือเผาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
อ๋อ นี่พรุ่งนี้นะ แล้วใครเผาเลยลูก
นี่ นี่
เราเผาเลยเหรอ อยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็ อยู่
บ้านเลย
เขามาเที่ยวบ้านหนูสองครั้งหนูก็เลยโทรให้แฟนโทรมาเมื่อเช้า
เออ เออ การมีเจ้าภาพ โยมมาช่วย ช่วยอาจารย์อยู่ นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว
แต่เพื่อนเพื่อนที่บริษัทเก่าที่เขาออกจากงานเขาก็เรียนอะไรมาก็จะได้สองสามพันก็จะช่วยค่าค่าน้ำมันเผาศพ
โอ้ แล้วแต่เรานะ มีก็ทำ ไม่มีก็ไม่ต้องทำอาจารย์ไม่ได้
แต่เขาช่วย
ไม่ได้เรียกร้องใครนะ เหมือนกันหมด และทำให้ก็เหมือนกันหมด นะ ขอเด
News24 สถานีประชาชน พลดาสุวรรณรายงาน